แล้วคุณนกนี่บริการดีมาก แล้วก็ มาเป็นวันนี้เป็นเจ้าของ Forza สามห้าศูนย์ New Forza สามห้าศูนย์ เลย ดีใจมากครับ ชื่อนายสุริทองเจริญผลครับ โอ้ผมก็พยายามจองหลายสาขา แต่ก็ไม่มีสาขาไหนรับรองว่าจะได้รถ แต่บังเอิญผมไปโทรไปหาคุณนกที่ชาญยนต์สว่างแดนดิน ทีแรกแกก็บอก เดี๋ยวหนูจะดูให้ วันต่อมาคุณนกก็รีบโทรมาแจ้งผมว่ารถมาแล้วนะเฮีย เฮียจะรับไหมผมดีใจมาก ผมก็เลยผมก็เลยตอบรับไปทันทีว่าผมเอา ผมอยู่ ตัวเมืองสกลนคร ทางร้านก็จัดส่งถึงที่บ้านเหมือน ที่เห็นเลยครับ